ขายครับขาย แป๋งมาขาย บ่ได้แป๋งมาโชว์
จื่น ขายอะหยังแน่
ผมขายแก๋งอ่อมหมูครับป้า เอาสักถุงบ่ เมียผมเยียะลำขนาด
ป้าบ่มักแก๋งอ่อมหมู ป้ามักแก๋งอ่อมไก่บ้าน
อ๋อ อั้นแหมม่อป้า ตั๋วตะกี้ป้าเป็งมาซื้อแก๋งอ่อมกา อ๋อ บ่ได้ซื้อโหล ป้าเป็งเปิ้นมักแก๋งอ่อมไก่ อั้นวันพูกเปิ้นจะเยียะแก๋งอ่อมไก่ วันพูกต่อมา แก๋งอ่อมไก่ครับ แก๋งอ่อมไก่
จื่น ขายอะหยังแน่
ขายแก๋งอ่อมไก่บ้านครับ
เออ วันนี้บ่มีแก๋งอ่อมหมูกา
เอ้า ตะวาป้าเป็งบอกผมว่ามักแก๋งอ่อมไก่บ่ใจ้กา
อ๋อ ป้าก้ายไก่แล้ว กิ๋นตึงวัน
โค มีหมูถามหาไก่ มีไก่ถามหาหมู แหมวันต่อมา แก๋งอ่อมครับ แก๋งอ่อมลำๆ ครับ
จื่น วันนี้เยียะแก๋งอ่อมอะหยัง
อ๋อ วันนี้มีแก๋งอ่อมตึงไก่ตึงหมูเลยครับป้า
บ่มีแก๋งอ่อมจิ๊นควายกา
ตกลงป้าจะเอาแก๋งอ่อมอะหยังนี่ วันพูกผมจะเขเมียผมเยียะหื้ออ้อ
ป้าใค่อยากแก๋งอ่อมจิ๊นควาย
แหมวันต่อมา ป้าเป็ง วันนี้มีแก๋งอ่อมจิ๊นควายเน่อครับ
โห แก๋งอ่อมจิ๊นควายถ้าจะลำน้อ แล้วบ่มีแก๋งอ่อมจิ๊นงัวกา
มีก่าครับ เมียผมก่ำลังเยียะอยู่
แล้วอ่อมกบมีก่อ
มีก่าครับ เมียผมก็ก่ำลังเยียะอยู่
วันนี้มีแก๋งอ่อมครบกู้อย่างเลยน้อ
อ๋อ วันนี้มีครบแก๋งอ่อมเลยครับ แล้วตกลงป้าจะเอาแก๋งอ่อมอะหยังครับ
มีลาบหมูก่อ ป้าใค่อยากลาบหมู
โห ป้าเป็งลุกตางใดมานี่
อ๋อ ป้าลุกตางใต้มา
อั้นป้าก็ปิ๊กไปตางใต้เลย วันพูกบ่ต้ามาแหมซ้ำเน่อ
เออ แล้ววันฮือป้าจะมาได้ก่อ
โห หาเจ็บงีบเหงาดู แหมติ๊ดต่อมา ป้าเป็ง ป้าเป็งขายอะหยังนะครับ
ป้าขายบ่าเต้า
ขายก้าบ่าเต้ากา บ่าโอมีก่อ ผมใค่อยากบ่าโอ
อั้นวันพูกก้อยมาใหม่เด้อจื่น
วันพูกต่อมา
บ่าโอเจ้า บ่าโอหวานหวาน
ป้าเป็ง วันนี้ขายอะหยัง
วันนี้ขายบ่าโอเจ้า
เออ แล้ววันนี้บ่มีบ่าเต้ากา ใค่อยากกิ๋นบ่าเต้าอะ
ก็บ่าเต้าขายตะวา คิงเยียะหยังบ่ซื้อ อั้นวันพูกมาใหม่เด้อ จะขายตึงสองอย่าง
แหมวันต่อมา
บ่าโอบ่าเต้าเจ้า หวานๆ หอมๆ
ป้าเป็ง บ่มีมะนาวขายกา
มีกา เดี๋ยวไปเด็ดตี้สวนหื้อ
มีก็ดีละ ขอหื้อขายม่วนๆ เน่อ
เอ้า แล้วบ่ซื้ออะหยังกา
อ๋อ ผมมาถามบ่ดาย ผมบ่ใจ้ซื้อ สนับสนุนโดยบ่านาวไร่น้ำ แก่นงามๆ ลำตึงเปือก ลำตึงแก่น
ถ้าอู้เถิงเรื่องเงินนี่นา ผัวกูเงินนักขนาด
มันมีนักขนาดเลยกา อี่ปิง
ก็ถ้าเงินเดือนมันออก มันหื้อกูหมดเลย
สู้ผัวกูบ่ได้อี้
ผัวมึงมันเป๋นจาใดอี่หงิม
ก็มันขายตี้นาได้ 3 ล้านป๋าย มันเอาหื้อกูหมดเลย
สู้ผัวกูบ่ได้ ผัวกูขายลำไยได้ 4 ล้าน มันปากูไปเหมามือถือ 20 เครื่อง
สู้ผัวกูบ่ได้ ผัวกูซื้อรถเก๋งหื้อเจ็ดคัน ติ๊ดนึ่งกูขับวันละคัน วันละคัน
สู้ผัวกูบ่ได้ ผัวกูแป๋งบ้านหื้อกูเจ็ดจั้น ติ๊ดนึ่งกูอยู่วันละจั้น วันละจั้น แสงหล้า แล้วผัวมึงโล รวยก่อ
เออ ผัวกูเยียะก๋านได้วัน 300 เต้าอั้นเนาะ
อ้อย น่าดีเอ็นดู
อดเอาเด้อมึง ได้ผัวบ่จับ กูก็บ่ได้ลำบากอะหยังนะ อยู่แบบอี้ก็มีความสุขดีแล้ว
ถ้าอู้เถิงเรื่องความสุข สู้ผัวกูบ่ได้ ปรนนิบัติกูอย่างดี บีบนวดหื้อกู้คืน ถ้าคืนไหนกูนอนบ่หลับนา มันจะฮ้องเพลงกล่อมกูจ๋นหลับไปเลย
สู้ผัวกูบ่ได้ จดกูจ๋นหลับไปเลย
จดอะหยังมึง
ก็จดซ่าเดิกนะกา กิ๋นแล้วหลับเหมาะ
ถ้าอู้เถิงเรื่องกับข้าวนี่นา สู้ผัวกูบ่ได้ กูบ่ต้าได้เยียะกับข้าวเลย ผัวกูเยียะหื้อตึงวัน ลำกู้อย่าง ลาบซ่าแก๋งอ่อม
สู้ผัวกูบ่ได้ มันบ่ได้เยียะกับข้าวก็จริง แต่บ้านกูมีเชฟประจ๋ำบ้าน เยียะลำขนาด อาหารอิตาลีฝรั่งเศสเยียะได้หมด
โอ้ รวยแต๊รวยว่าเลยมึง
แสงหล้า แล้วผัวมึงโล เยียะกับข้าวหื้อมึงกิ๋นก่อ อ๋อ กูเยียะแก๋งผักแก๋งไม้หื้อผัวกูกิ๋นตึงวัน
อ๋อ ได้ผัวบ่จับ
กูก็บ่ได้ลำบากเดือดร้อนอะหยังนะ มีกิ๋นมอกอี้ก็เหลือเฟือแล้ว
อี่หงิม ปิ๊กบ้านบ่าเดี่ยวนี้ บ้านจองห้องหอก็บ่กวาดบ่เจ็ด กับข้าวกับป๋าก็บ่เยียะ ปิ๊กไปเยียะเลย
เอ้ย ไหนว่ามีเชฟประจ๋ำบ้าน
แต๊อี่ อี่หงิมขี้โวขนาด เอ ปิง หาระหว่างมึงมีไหนบ้านจองก็บ่ปิ๊ก เจ้าไอ้ปูด จะปิ๊กแล้วเจ้า คืนนี้มึงนวดแข้งนวดขาหื้อฮาเลย แล้วถ้าฮาบ่หลับ มึงร้องเพลงกล่อมหื้อฮาจ๋นหลับเลย เจ้าอ้ายปู๊ด แล้ววันนี้อ้ายปู๊ดเยียะหยังกิ๋น ฮาเยียะกับข้าวจ้างตี้ไหนน่ะ มึงก็บ่เยียะหื้อฮากิ๋นสักเตื้อ ซื้อก้ากับข้าวตี้กาดมากิ๋น ไป ไป ไปกาดไปซื้อแก๋งแคมาหื้อฮากิ๋นเลย เจ้าอ้ายปู๊ด จะไปเนี่ย
เอ้ย ตี้อู้มาขี้โวหมด เปื้อนกูแต่ละคนขี้โวขนาด กูเจ็บหงิบขนาดอี่เฮ้ย เมียจ๋า ปิ๊กบ้านได้แล้วจ้า คิงไปเมาตี้ไหนมาแหมโม ก็บ่าก้ำมันจวนเปิ้นกิ๋นน้อยเดียว ผ่อสภาพผัวกูลอ เฮ้ย กูบ่จ้างจะอู้โวอู้อวดผัวกูจาใดละอี่เฮ้ย
ฮัลโหลเจิ้น คิงอยู่ไหนเพี้ยน
ฮาก็อยู่บ้านฮาเนี่ยนะกะ
เออ อั้นเดี๋ยวฮาไปหาเด้อเพี้ยน
คิงจะมาหาฮาเยียะหยัง คิงมีธุระอะหยัง
ฮาว่าฮาจะไปยืมสตางค์คิง
ฮาก็บ่ใค่มีบ่เฮ้ย สตงสตางค์นี่นา
เอ็นดูฮาเต๊อะ ช่วงนี้ฮากิ๋นก้ามาม่า
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก้า ฮากิ๋นข้าวซอน้ำป๋านี่
เอ็นดูฮาเต๊อะ มาม่าฮาก็หมดแล้ว ต๋อนนี้ฮากิ๋นข้าวบ่ดาย น้ำป๋าก็หมดแล้ว
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก่อนก้า ข้าวฮาหมดวันนี้พอดี กิ๋นก้าน้ำป๋านี่
ข้าวฮาก็หมดวันนี้เหมือนกั๋น น้ำป๋าก็บ่มี วันพูกฮาบ่มีอะหยังจะกิ๋นแล้ว ฮาถ้าจะได้เซาะเด็ดยอดผักต๋ามฮั้วมากิ๋นละนี่
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก้า ผักต๋ามฮั้วบ้านฮานา ยอดมันหิ้นหมดแล้ว
เอ็นดูฮาเต๊อะ ผักต๋ามฮั้วบ้านฮาแห้งเหี่ยวหมดแล้ว
คิงก็ขุดฮากมันมากิ๋นกะบะ
ฮากมันก็ขุดมากิ๋นหมดแล้ว
เอ้ย อั้นคิงมาบ้านฮาเพ่
คิงจะหื้อฮายืมสตางค์ละกาเพื่อน
เออ ฮาจะเอาฮากเก๊าไม้หื้อคิงกิ๋น
โค นึกว่าจะหื้อฮายืมสตางค์
แหมวันต่อมา
ฮัลโหลจื้น มีสตางค์หื้อฮายืมก่อ ฮาบ่ได้กิ๋นหยังเลย ฮากิ๋นก้าน้ำก๊อก
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก้า บ้านฮาโดนตัดน้ำบ่าเดี่ยวนี้
เอ็นดูฮาเต๊อะ บ้านฮาก็โดนตัดน้ำเหมือนกั๋น ฮาไปลักกิ๋นน้ำก๊อกบ้านเขาจ๋นเขายับได้ ไล่ฮาไปกิ๋นน้ำส้วมบ้านตั๋วเก่า
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก้า ฮากิ๋นน้ำส้วมบ้านฮาจ๋นปอหมดแล้ว ต๋อนนี้ฮาต้องกิ๋นน้ำค้างประทังชีวิต
ฮาซ้ำฮ้ายเหลือคิงก้า ฮาเลียปื้นกิ๋นฝุ่นประทังชีวิต
อ๋อย น่าเอ็นดู อั้นคิงมาบ้านฮาเพ่เด้อ
คิงจะหื้อฮายืมสตางค์ละกาเพี้ยน
เออ ฮาจะหื้อคิงมาเลียฝุ่นบ้านฮา ฝุ่นบ้านฮานี่นักขนาด คิงอิ่มไป 3 วันปั๊ว
โค นึกว่าจะเอาสตางค์หื้อฮายืม
วันออกพรรษา
ถ้าอู้เถิงเรื่องความจ๋นนี่นะ ฮาจ๋นเหลือหมู่สูก่อน
แล้วคิงจ๋นจาใดล้ำเหลือ
ก็เตียวในตั๋วเดียว ฮาใส่ตึง 3 วันก่อน
โค แล้วคิงเยียะหยังบ่เอาไปซัก
ก็ฮาบ่มีสตางค์ซื้อผงซักผ้า น้ำบ้านฮาก็โดนตัด
สู้ฮาบ่ได้ เตียวฮาปุด ฮาบ่มีสตางค์ซื้อเข็มด้ายมาหยิบ จะใส่เตียวปุด ฮาก็อายเขา ฮาเลยบ่ใส่ ใส่ก้าเตียวในออกไป เจ้าหน้าตี้ยับฮาไปสวนปรุงเลย
สู้ฮาบ่ได้ เตียวในฮายาน ฮาเลยใจ๊หนังว่องมัดจ๊อก เตียวไปกาดซวยขนาด หนังว่องปุดขำกาด
โอ้ แล้วคิงเยียะจาใดต่อนี่
ฮาก็เซาะหนังว่องตี้แม่ก๊าเยียะตกเหี่ยต๋ามหั้นกามามัด ฮานี่อาย อายขนาดเลย บางเตื้อนะ หนังว่องปุด ดีดใส่ขลำฮาแหม เจ็บขนาดเลย หันก่อ ฮาจ๋นเหลือหมู่สูก่อน
เออ อั้นวันพูกคิงมาบ้านฮาเพ
คิงจะเอาสตางค์หื้อฮาซื้อเตียวในใหม่กา
เออ ฮาจะเอาหนังว่องหื้อคิง หนังว่องบ้านฮามีนักขนาดเลย
โค สนับสนุนโดยเตียวในก๋าห่าน ใส่กำเดียวยานเถิงหัวเข่า
ตั๋ว ตะคืนตั๋วจิขี้ข้างเปิ้นเยียะหยัง
ว่าไปเลยละตั๋ว เปิ้นบ่ได้จิขี้ข้างตั๋วเน่อ
จิกา จิหลายเตื้อตวย เปิ้นหันมาตั๋วขนบึกๆ
เออ อั้นแสดงว่าเปิ้นกั้งนะนี่
ตั๋วก็จะไปกั้งมันกา เดี๋ยวเปิ้นจะนอนบ่หลับ
ครับผม เปิ้นจะพยายาม แหมวันต่อมา
ตั๋ว ตะคืนตั๋วจิอันนั้นเปิ้นเยียะหยัง
ฮะ เปิ้นจิตั๋วแหมม้อ แสดงว่าเปิ้นกั้ง
โห กั้งแผวจิอันนั้นปุ้น มือซูนมาจิเอาจิเอา
เปิ้นจิขนาดนั้นเลยกาตั๋ว
บางเตื้อก็บ่จิบ่ดายนะ เอามือซุกเข้ามาเลย เหลียวผ่อตั๋วขนบึกๆ
สูมาเต๊อะเมีย กำนี้เปิ้นจะพยายาม คืนนั้น ชาบูร้านนี้ลำดีหนา วันพูกจะปาไปกิ๋น แล้วจะปาไปซื้อเสื้อซื้อเตียว สัญญา
เฮ้ย มันจะปาไปกิ๋นชาบูเฮ้ย
เจ๊าวันต่อมา
ตั๋ว ตะคืนตั๋วว่าจะปาเปิ้นไปกิ๋นชาบู แล้วก็จะไปซื้อเสื้อซื้อเตียวหื้อเปิ้นตวย
ฮะ เปิ้นบ่ได้ว่าโล
ว่ากะ ตั๋วสัญญาแล้วตวย
เออ แล้วเปิ้นไปสัญญายามใดนี่
ก็ต๋อนตั๋วหลับ ตั๋วอู้ออกมาอะ
เออ อั้นเปิ้นถ้าจะกั้งแหมม้อ
แสดงว่าตั๋วกึ๊ดจะปาเปิ้นไปกิ๋นชาบูอยู่แล้ว ตั๋วก็เลยเอาไปกั้งแม่นก่อ
ว่าไปเลยแล้วตั๋ว เปิ้นบ่เกยกึ๊ด
แต่อี้ เปิ้นก้านดีใจ๋
ตั๋วก็จะไปถือสาคนขี้กั้งกา
บ่ถือสาได้จาใด เดี๋ยวจิเดี๋ยวซุนอยู่หั้นเนาะ
เปิ้นก็บอกตั๋วแล้วโล ว่าเปิ้นจะพยายามบ่กั้ง แหมคืนต่อมา
ชาบูร้านนี้ลำก่อ วันหลังเฮามากิ๋นแหมเนาะ เอาไอติมรสชาเขียวก่อ เดี๋ยวไปตักมาหื้อ
ฮะ ไอติมรสชาเขียวอะหยังนี่
เจ๊าวันต่อมา
ตั๋ว ตะคืนตั๋วปาใผไปกิ๋นชาบู
ว่าไปเลย ละคืนเปิ้นก็อยู่บ้านกับตั๋วนี่โหล
แต่ตั๋วก้างว่าตั๋วไปกิ๋นชาบู ในฝันตั๋วไปกิ๋นกับใผ
ฮะ เปิ้นก้างแหมเมาอี้
แล้วตกลงในฝันตั๋วไปกิ๋นชาบูกับใผ
ก็ถ้าจะไปกิ๋นกับตั๋วนั่นแหละ
แล้วตั๋วก้างไปตักไอติมรสชาเขียวหื้อใผ
ก็ถ้าจะตักหื้อตั๋วนะก่า
ตั๋วก็ฮู้อยู่ว่าเปิ้นบ่มักรสชาเขียว
โค มันเป๋นแค่ความฝัน ใผจะไปฮู้
มันอาจจะเป๋นเรื่องแต๊ก็ได้ แล้วตั๋วเก็บเอาไปฝัน
โค ตั๋วก็จะไปถือสาคนขี้ก้างกา แหมคืนต่อมา น้องจ๋า เฮาไปต่อตี้ไหนดีฮะ
ฮะ มันฮ้องใผว่าน้องนี่
บ่มีใผอยู่บ้านน้องกา อั้นไปแอ่วบ้านน้องปะ
ฮะ บ้านน้องไหนนี่
น้องคำแลน อ้ายขอกอดเจม อ้ายชอบน้องนะ บ่เจื้อผ่อสายต๋าอ้ายนี่กา
โอ้ย ตั๋ว ตี๋ต๋าเปิ้นเยียะหยัง
อ๋อ สูมาเต๊อะ เปิ้นก้าง เฮ้ย
สนับสนุนโดยหมวกกันน็อกก๋าตกโตหลาย ใส่แล้วหลับสบาย บ่ต้องกั๋วเมียตี๋ต๋า